ก็ลอกพี่น้องสามโตเซนหนึ่งกระหอกกะลอกกระหอกเริ่บาดเฮานี่เซฟกุชเชนเมนูอย่างนี้กินติดตามเดยเริ่พี่น้องเด้อไม้ฮัดครับมือไม้ฮัดครับสั่งเซฟครับเซฟเซฟยังนี่เซฟซักเซฟเผาเอาบ่เผาเอาบ่กระหอกเผาแล้วเผาก่อนเซฟเซนนี้กินมือเซฟก่อยเซฟเซฟก้อยบ่ เราแสบเนาะติดตามด้อพี่น้องเด้อกระหอกสามโตพี่น้องนี่เห็ดวันไปขาดไปแกง <c oughs> เขายิงมาแล้ว <c oughs> โอ้ดีมีกุบมือดีมากเห็ดหลักกระหอกพี่น้องก้อยกระหอกอ่ะปิ้งเลยพี่น้องปิ้งเลยมาฟักมึงน,นก้อยพี่น้องก้อยกระหอกกระหอกหมอเด้อนี่ <c oughs> đâm bộ miền đây có hộp À, nọng, cây xăm đẹp rồi đi đơ. Cái lần sẽ đây kín cõi là phía nọng ơi Bình Thèm thèm nơi nâng nọng A few moments later À, nhìn nọng lại Lại đủ cho các lơ đây may. เริ่มฟักเลยพี่น้องบนก้อยกระห้องกันเด้อแซ่บๆพี่น้องไล่ดูไล่ดูไล่ดูด,ดอ,อกไปดูอ,อันนี้ไปเห็นน้ำต้มน้ำซุปเริ่มเลยพี่น้องนี่กระห้องปุยกันเลยพักอันนี้ผักหอมพี่น้องอันนี้เป็นผัก ับพี่น้องดอกขิงเคยกินบุพี่น้องนี่แซ่บหลายชื่อมันจะตลาดทงนามีปุ๊บพี่น้องดอกขิงสมุไพธรรมชาติเางสมุนไพรธรรมชาติอ่ะพี่น้องข้างหม้อต้มขึ้นแล้วนี่ก็มีใบมะกรูดเนะะะาะลาบผักซีหัวขาพี่นอ้องเอาเด้อพี่น้องใกล้เลยนาะเพิ่นขัดตอนเพิ่นมีมะก,กอกมีทั้งหมักหนาวพี่น้อง พริกป่นน้ำปลาร้ตะคั่วเพื่อดับข้าวนะอ่ะไก่เลยเซฟเพื่อไก่ล่ะมาเร็นบ่เอาหัวลงเลยพี่น้องเครื่องในน้ำขดเลยโอ้คือชิโนะขนาดพี่น้องเลยอ่ะไปแข่งอะไรแข่งอะไรบดไชไลเครื่องในคนกินบดไล มากินลากิดต่อเข้ามามากินน้ำการเป็นมูกันย่างแซ่บน้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาหอมเลยพี่น้องหอมเลยหอมช่วยช่วยขึ้นมาเลยหอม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 ต้มแส่ักนังเลิศพี่น้องต้มน้ำแข็เลยเตาอะไรพี่น้องเลยหนังเลิศพงต้มกนังเลิศพี่น้อง นังเลิศนั่งพักนางเลิศพี่เนอขั้นตอนขั้นตอนต่อไปันจะเสยบถ่น้องเอามาชิมมุดด้วมาชิมมุดด้วมาชิมมุนพี่เนาะโอ้นมนวลกลมกล่อมอ่าลองๆๆๆอะปรงเลยพี่น้อะปรุงละเกียวเสิร์ฟเกียวเสิร์ฟเกียวเสิร์ฟเกแต่แท้เลอ่ะไปปรุงก้อยเลยพี่นนองน้ำปลาน้ำปลาแดดพี่น้อง เพื่อสิก้อยลเลยนี่จัดไปนี่เพื่อเพรียงปรุงพรอมจนตองมะเอ่อมีข้าขัว่วพี่น้องพริกป่นเกลือนิดหน,หนึ่งพเพื่อใส่ปส่นัวปต่ตตองพอใส่ <laughs> ปเป็งน,นัวก็ได้ใส่ใจลเลยแซ่บอายอเลยใส่ใจนะอายกินผักเห็ดอยู่เห็ดกินอย่างไ้แซ่บต้องใส่ใจ ใส่ใจได้เตะมองนี่พี่น้องเลยเ,เ,เ,เอเยอ,อ,อมันนี่ก่อยกระหอพี่นอ้องหอมขึ้นมาเลยพี่น้องเลยมะนาวโ้องขากล๊ดพี่นอ้อง มก,กอ,อกด้พี่นอ้องไทยเอิญหมาอย่างนัอนบ้านคอยเอิญมากอกด้วยพี่น้องมะกอกคือกันก,กอกคือกันหกทหารลุงพลบอกบ,อกบากุกกอกลุงพลบานกกกอก <c oughs> นี่แหลมาก,กอกเลยต้องติดเสียบดิพี่นอ้องตอน

อันนี้ก็มากินครับแล้วครับอันนี้น้ำปลาลงอีกพี่น้องโอ้พี่น้องข้าวทะเลยลาบกระหอกเลยพี่น้องเลยขับเจ้าก็บุรีกินตั้งแต่โดนแเลยก้อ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 ยมันเป็นลาบนะก้อยกระหอกพี่น้องโอเคลาบก็แล้วพี่น้องเออก้อยก็แล้วพี่น้องต้มก็แล้วพี่น้องเตรียมพร้อมเสิร์ฟใส่จานไป แซ่บเรยพี่น้องบายดีอ่ะกินเลยพี่น้องมาเด้อมากินข่าต้มกนพี่น้องแซ่บลายก้อยกระหอกพี่น้องเลยอ้อเขาาไหม่กะอก้อยกระหอกพี่น้องเลยหกอนเหมือนกระหอกดอนเลยอ่าแซ่บรืพี่น้องับมอทุกคนกิน ที่ไหนครับเขาไงตุ้ยดอกทิงอยู่ค่ขึ้นังอแ่ๆเขาหอนๆเนาะดอกยังดอกทิ้งกามากลมาออดอกัได้ยบมาเลลนาัเนาะเอาเองครับหรือเพือาปีนเองกอยเองกินเองนักเลงรอ เป็นข่าวามีพี่น้อยมือนี้ครับเเป็นหมักมาละหน่อยบ่มาง่ายมาพันเอะเติมเต็นมาละหน่อยครับเขาก็ถือว่ามาละพี่นกางเทมาละพี่นกเป็นมาละบ้านเ้ออันนี้เขาดอกทิงพี่น้องเคยกินบมแซ่บลยพี่น้อย

เรียๆนะาสะเาเกเกากัเรียงๆูก็ข้าเรงมันนะอบเล้วมึงบอลเรียงบลอก้าวบเวาชิตินีอยู่ตไม่ได้ดูดเ่อะติมเยอะสองสามอาินสนิมขิใบบับกข้ามาจานัา่ก็ได้ตามโตเ,เลยนะอะไร เห่าฮะเรียหั่มตัวพันธุ์ไย่าตัวพัน์นะตั้งนะอืมตัวพันเ์หมด่น้อยน่ยเขาเกิดดกแล้วลมเลิะเราไตัดออกอ่ะ กินน้ำมห้องดอกกาเนาะอดอคดะกอาดคอมมากินกล่กยปลา๋ยวเขาได้มอืมากติ่กับอ่อมก็อ่อมผมมากเลยมะพรา,<ม>า,านึ่งอ,อ่อยมิลานเนะดอกคามันจะเป็นซอสหน้นานอา ปล่อยปาลามีหลักสี่หยัวงมาแล้วลก็หล,ล,ลับปลาด้วยครับหลับบ้ามามาลมาข้าวหลับลข้ามาขาใส่ก็ได้ไอ้ี่อยู่บ้านคนมีหมงังหมงักเขาให้ใ <น S 2> บ้านผมมันน้อยามันมหมักให้ือหมักระดมเลยใช้นอย่มีหมักาห้

แต่คือนใโฆษณานะเพือเชียน,น,นะน,นคนผักกิน,นต่ใต้ไร่เสรื่อว่าซัดกินได้เขากินได้ดดนะได้หรือพี่น,นอ้องอะไรเลยอืมิมดิบมาย่ใช่ได้ยไปไดิอืมิมดิบหอมเสริมพี่น้องหอมเสิริม <laughs>